นะครับในข้อที่ 6 นะครับเขาบอกว่า บ่อเก็บน้ำเนี่ยเนาะบ่อสำหรับเก็บน้ำอันนี้นะครับมันมีเครื่องสูบน้ำอยู่2เครื่องครับนะโดยความสามารถในการสูบน้ำนะครับ เครื่องที่1เนี่ยเขาบอกว่าสูบได้นาทีละ120ลูกบาศก์ฟุต เนี่ยเครื่องที่1มันสูบได้1นาทีคือ120ลูกบาศก์ฟุต สมมุติเล่นๆ ถ้าเปิดให้มันทำงานสัก10นาที มันควรจะสูบน้ำออกจากบ่อไป แค่ไหนแล้ว1นาทีมันสูบได้ 1,200 ลูกบาศก์ฟุตรถ1นาทีมันสูบได้120ลูกบาศก์ฟุต ถ้าเปิดให้มันทำงาน10นาที มันก็ต้องสูบได้เป็น10เท่าใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น 1,200 ลูกบาศก์ฟุตน้ำจะถูกสูบออกไป 1,200 ลูกบาศก์ฟุตนะ โอเค โดยอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย ความสามารถในการสูบเยอะกว่าครับเครื่อง2เนี่ยความสามารถในการสูบเยอะกว่า มันสูบได้นาทีละ200ลูกบาศก์ฟุตนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดให้มันสูบน้ำปริมาณเท่าๆกันเครื่องนี้จะสูบเสร็จเร็วกว่า โอเคนะโอเค เช่นเมื่อกี้เนี่ย10นาทีไอ้เจ้านี้ได้ 1,200 ลูกบาศก์ฟุต ถ้าให้เครื่องนี้สูบ 1,200 ลูกบาศก์ฟุตมันไม่ต้องใช้ถึง10นาทีครับ มันจะใช้แค่ 1,200 หารด้วย200เครื่องนี้ใช้แค่6นาทีเองนะ อันนี้ดูออกนะลูกนะเอาละครับเขาบอกมาครับว่าถ้าเปิดแต่เครื่องหนึ่งเนี่ยเปิดแต่เครื่องนี้ ความสูงของน้ำในบ่อจะลดลงได้นาทีละ6นิ้ว ตอนเริ่มต้นน้ำอยู่ที่ระดับนี้ครับ เปิดแต่เครื่องหนึ่งนะครับ1นาทีนะครับ น้ำลดลงมาเหลือที่ระดับนี้ครับ เนี่ย6นิ้วครับหายไป6นิ้วครับ ถ้าเปิด2นาทีก็หาย6นิ้ว2ครั้งอ่ะ ก็คือระดับน้ำจะลดลง12นิ้วอย่างนี้พอเข้าใจนะครับ แต่ของอีกเครื่องหนึ่งเขาไม่บอกครับ เราก็เลยต้องเอามาเทียบกันดูครับโดยการเทียบประหยัดยางนะครับ ความสามารถเครื่องหนึ่งนะครับนาทีหนึ่งเนี่ย สูบได้เป็นปริมาตร120ลูกบาศก์ฟุตจะทำให้ความสูงของน้ำในบ่อลดลงได้6นิ้ว ประหยัดยางเป็นการเทียบ3บรรทัดใช่ไหมบรรทัดที่2เราก็เทียบว่าถ้ามันสูบได้นาทีละ1ลูกบาศก์ฟุต อย่างนี้น้อยลงนะเนี่ย120เท่า ค่าตัวเลขตัวนี้ก็ต้องน้อยลง120เท่า ความสูงของน้ำในบ่อนะครับจะลดลงได้แค่นิดเดียวเอง นะ แล้วก็มาเทียบความสามารถของตัวนี้ครับ200ลูกบาศก์ฟุต จาก1ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีเป็น200ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีเพิ่มขึ้น200เท่า นะครับเพิ่มขึ้น200เท่า งั้นก็ระดับน้ำ ที่จะ ลดลงไปนะครับ ต้อง เยอะกว่าของ1ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีเนี่ย เยอะขึ้นมา200เท่าครับ เราก็เลยคูณด้วย200เข้าไปนะครับแล้วเราก็ตัดทอนเนาะ40ตัดได้3 40ตัดได้5 3 1 3 3 2 6 2คูณ5ก็10นิ้ว ดังนั้นสรุปได้ว่า ถ้าเปิดแต่เครื่องนี้1นาที ระดับน้ำจะลดลง6นิ้ว แต่ถ้าเปิดเครื่องนี้1นาทีระดับน้ำจะลดลง10นิ้ว แล้วถ้าเกิดเปิด2เครื่องช่วยกันเลยล่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเปิดแต่เครื่องหนึ่ง 1นาที ความสูงของน้ำจะลดลง ความสูงของน้ำในบ่อ จะลดลง6นิ้ว ถ้าเปิดแต่เครื่อง2 1นาที ความสูง ของน้ำในบ่อ จะลดลง นาทีละ10นิ้ว งั้นถ้าเปิดทั้งสองเครื่อง ทุกๆ1นาทีระดับน้ำในบ่อจะลดลงแค่ไหน น้ำในบ่อ จะลดลง ได้นาทีละ แค่ไหนลูก ความสูงของน้ำในบ่อ จะลดลงได้นาทีละ แค่ไหนลูก อย่างเงียบสิอย่างเงียบ มันยากตรงไหนลูก เรารู้แล้วถ้าเกิดเปิดแต่เครื่องหนึ่งเนี่ยนาทีหนึ่งมันสูบน้ำ ในบ่อให้ลดลงให้ความสูงของน้ำในบ่อเนี่ยลดลงได้นาทีละ6นิ้ว เช่นกันถ้าไปเปิดเครื่อง2อย่างเดียว ความสูงน้ำในบ่อลดลงได้นาทีละ10นิ้ว แล้วถ้าเราเปิดช่วยกัน2เครื่องล่ะ ความสูงของน้ำในบ่อจะลดลงได้นาทีละ16 นิ้ว โจทย์บอกว่า เดี๋ยวโจทย์นะ ถ้าเปิดทั้งสองเครื่องเลยนะ จากน้ำที่มีเต็มบ่อเนี่ยน้ำจะหมดบ่อใน1ชั่วโมง45นาทีขอโทษ1ชั่วโมง15นาที1ชั่วโมง15นาทีก็คือ75นาทีใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ75นาที ถ้าเปิดทั้งสองเครื่อง จะสูบน้ำ จนหมดบ่อ จะใช้เวลา1ชั่วโมง15นาที ถ้าคิดเป็นนาที ก็75นาที เขาอยากรู้ความลึกของบ่อนี้ครับบ่อนี้มีความลึก เท่าไหร่ ความลึกของบ่อเนี่ยเท่าไหร่ อยากรู้ว่าบ่อลึกกี่ฟุตนะครับก็ลองมาดูจากตรงนี้ครับ นาทีนึงเนี่ย ถ้าเปิดมันสองท่อเลยนะไม่ได้เปิดมันสองเครื่องเลยนะ ความสูงจะลดลงได้นาทีละ16นิ้ว10นาทีก็16คูณ10ป่ะ ใช่ไหม ถ้าสมมติว่า10นาทีอะ ความสูงของน้ำในบ่อย่อมลดลงไป16คูณ10ป่ะ ถ้าเกิดเปิดมัน30นาที ความสูงของน้ำในบ่อก็ต้องลดลงไป16คูณ30ไหม นี่เปิดมัน75นาทีครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเปิด75นาที ระดับน้ำ ในบ่อจะลดลง เท่ากับ75นาที คูณนาทีละ16นิ้ว เอาแค่นี้ก่อน ถ้าอยากทำเป็นฟุต1ฟุตมี12นิ้วก็หาร12เข้าไปก็จะได้หน่วยเป็นฟุต แม่4ตัดได้4แม่4ตัดได้3 3ขึ้นไปตัด75ได้25 25 4ได้100 100ฟุต75นาทีเนี่ย มันเริ่มต้นจากตอนที่มันเริ่มต้นนับเวลาจากตอนที่น้ำเต็มบ่ออยู่ใช่ไหมลูก75นาทีผ่านไปน้ำหมดบ่อ เนี่ยลูกอ่ะ นึกภาพนะเริ่มนับเวลาตอนที่น้ำอยู่ที่ระดับเต็มบ่อใช่ป่ะ75นาทีน้ำมาอยู่ที่ระดับนี้ครับ หมดบ่อก็คืออยู่ที่ระดับนี้แล้วเราคำนวณดูแล้วครับ ระดับน้ำมันลดลงไป100ฟุต ระดับน้ำมันลดลงจากเต็มบ่อจนหมดบ่อเนี่ยนั่นก็คือ ความลึกของบ่อนั่นเองครับไอ้100ฟุตเนี่ย งงไหมเนี่ย งงป่ะลูก ตอนเริ่มเปิด ระดับน้ำอยู่ที่ตรงนี้นะ ระดับน้ำ ตอนเริ่มเปิด แต่พอผ่านไป75นาที ตอนนั้นหมดบ่อครับ ระดับน้ำอยู่ที่ก้นบ่อเลยครับ ดังนั้นช่วงความสูงของน้ำที่ลดลง ที่เราคำนวณออกมาว่าเป็น100ฟุตเนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากับความลึกของบ่อนั่นเองครับเนี่ยดูจากภาพก็จะเห็นแล้วนะ เห็นความลึกของบ่อ ก็เท่ากับ ความสูงของน้ำที่ลดลง ในเวลา 75 นาที ซึ่งนั่นก็คือ 100 ฟุต ข้อนี้ก็ตอบ 100 ฟุต เริ่มต้นน้ำที่ระดับเต็มบ่อ ผ่านไป1ชั่วโมง15นาทีหรือ75นาทีน้ำอยู่ที่ระดับก้นบ่อเลย หมดแล้วหมดบ่อแล้ว ความสูงของน้ำที่ลดลงก็คือช่วงนี้ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็คือความสูงของบ่อนั่นเองครับ